ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ All About Argentina รายงานสถิติและการทำงานที่น่าทึ่งของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ปะทะแมนยูไนเต็ด เก้าสิบ นาทีบวกในสนาม สัมผัสบอล หกสิบแปด ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ สี่สิบสี่ต่อห้าสิบเอ็ด ครั้ง ทำลายจังหวะคู่แข่งได้ สิบ ครั้ง ชนะแท็กเกิล ห้าต่อหก ครั้ง ชนะดวลบอล หกต่อสิบสอง ครั้ง แย่งบอลคืนมาได้ แปด ครั้ง สกัดบอลได้ สาม ครั้ง สร้างโอกาสได้ หนึ่ง ครั้ง แน่นอนว่าไรอันกราเฟนแบกเป็นผู้เล่นที่ได้รับการพูดถึงและได้รับการยกย่องอย่างมากในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะแมนเต็ดได้ สามต่อศูนย์ เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นั้น ทำให้กราเฟนแบกเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นเช่นกัน ในการโจมตีเข้าทำยูไนเต็ด อาร์เนอร์ใช้ระบบ สาม สอง ห้า ในการเซตบอลเข้าทำการโจมตีใส่โดยกราเฟนแบกและแม็กอลิสเตอร์จะอยู่ในตำแหน่ง double pivot อย่างชัดเจนในระบบนี้ และการทำงานร่วมกันนั้นออกมาได้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ทั้งแม็กกาและกราฟนี่ยิ่งเล่นยิ่งเข้าขากันแบบสุดๆเลย เวลากราฟขึ้นแม็กจะลงต่ำหน่อยเพื่อคอยสกัดให้ เวลาแม็กกาขึ้นแน่นอนว่ากราฟก็ต้องกลับมาในตำแหน่งของเขา นี่แค่เล่นด้วยกันแค่สามเกมเท่านั้น ถ้าได้เล่นเคียงข้างกันมากกว่านี้แล้วก็น่าจะมีอะไรดีๆให้เราได้เห็นกันอีกเยอะเลยว่า สอง อันดับแรกสำหรับผู้เล่นของทีมลิเวอร์พูลที่ทำงานอย่างหนักด้วยการวัดจากระยะทางในการวิ่งได้ในแต่ละแมตช์ในฤดูกาลนี้ ได้แก่โดมินิกโซโบสไล สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร และดิโก้โชต้า สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตร ในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และจากสามเกมที่ผ่านมาโซโบสไลเป็นผู้เล่นของทีมหงส์แดงที่วิ่งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในทีมในฤดูกาลนี้ที่ สามสิบสามจุดเก้า กิโลเมตรอีกด้วย ยิ่งคิดก็ยิ่งประทับใจในตัวของโซโบสไลเป็นอย่างมากในฤดูกาลนี้ แม้จะไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่เขาก็ยังไม่ทำอะไรผิดเลย และเป็นกำลังสำคัญในการไล่กดดันในแดนหน้าอีกด้วย เป็นผู้เล่นที่คอยวิ่งจนสุดเส้นและไล่กดดันได้ดีเสมอ จ่ายบอลได้ถูกต้องและทำแอสซิสต์ได้เท่ากับฤดูกาลที่แล้วไปแล้วหลังจากเพิ่งผ่านมาแค่สามเกม ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอฟอร์มตกอย่างน่าใจหายในฤดูกาลที่แล้ว หลังจากออกสตาร์ทได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ดูเหมือนว่าเขาอาจจะเป็นฟันเฟืองสำคัญในกลไกของระบบของอาร์เนอร์ไปแล้วในตอนนี้ และดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถหลุดออกจากตำแหน่งตัวจริงนี้ได้เลย แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่น เขาจะต้องได้พักเมื่อโปรแกรมเริ่มเข้มข้นมากขึ้นและแน่นอนว่าฮาวิเอลเลียตทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในช่วงปรีซีซั่นและจะทำได้ดีในตำแหน่งหมายเลขสิบ ตอนนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์มีตัวสำรองทางด้านขวาอย่างเฟเดริโกเคียซ่าแล้วด้วย จัดโซพราโนสามหนึ่งหกรายงานว่าหลุยส์ ดิอาซนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากหลังจากที่กลับมาจากโกปาอเมริกาเขาก็กลายเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นมากที่สุดคนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลไปแล้วในตอนนี้ ในช่วงซัมเมอร์ตลาดซื้อขายมีการพูดคุยทั้งหมดนี้เกี่ยวกับอนาคตของเขาและมีการพูดถึงว่าเขาอาจจะเสียตำแหน่งปีกซ้ายไปให้กับการเซ็นสัญญากับแอนโทนี กอร์ดอนจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกด้วย แต่ตอนนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคู่ควรแก่ตำแหน่งนี้มากแค่ไหน สาม เกม สาม ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ของเขาในฤดูกาลนี้ทำให้ตอนนี้เขาลิเวอร์พูลโดนเมินแมนยูปลิวเปิดโผทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังผ่าน สาม สัปดาห์แรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลยังคงถูกวางเป็นตัวเต็งอันดับที่ สาม เท่านั้นรองจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลในโอกาสผงาดครองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นี้แม้ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตจะสร้างผลงานขั้นสุดยอดชนะ สาม เกมซ้อนแบบไม่เสียประตูเลยก็ตาม ในการเปิดซีซั่นใหม่นี้ลิเวอร์พูลเป็นเพียงทีมเดียวเท่านั้นในฟุตบอลลีกอาชีพของอังกฤษที่ชนะรวดแบบยังไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวด้วยผลงานชนะอิปสวิชทาวน์สองต่อศูนย์ ชนะเบรนท์ฟอร์ดสองต่อศูนย์ และชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามต่อศูนย์ ด้วยผลงานนี้ทำให้หงส์แดงยืนรองจ่าฝูงถัดจากแมนซิตี้ที่ชนะสามเกมรวดเช่นกันแต่มีจำนวนประตูยิงได้มากกว่า เก้าต่อเจ็ด ประตูผลต่างเท่ากันที่บวกเจ็ดจากการปรับเรทล่าสุดก่อนเข้าช่วงเบรกทีมชาติของสกายร้านผู้ถูกกฎหมายของอังกฤษยังคงไม่มีการปรับเปลี่ยนอัตราแชมป์พรีเมียร์ลีกมากนักนอกจากปรับลดตัวเลขอัตราจ่ายตอบแทนเพียงเล็กน้อยโดยแมนซิตี้นำมาเป็นเต็งหนึ่งที่เรท สิบเอ็ดต่อสิบ ตามด้วยเต็งสองอาร์เซนอล สิบห้าต่อแปด และเต็งสามลิเวอร์พูล สี่ต่อหนึ่ง ส่วนถัดลงมาล้วนแต่เข้าข่ายมานอกสายตาทั้งสิ้นเช่นเชลซี สี่สิบต่อหนึ่ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ หกสิบหกต่อหนึ่ง แมนยูไนเต็ด แปดสิบต่อหนึ่ง และเลสเตอร์ซิตี้ สองพันต่อหนึ่ง อัตราแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดจากสกายเบ็ด สิบเอ็ดต่อสิบ แมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบห้าต่อแปด อาร์เซนอล สี่ต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูล สี่สิบต่อหนึ่ง เชลซี หกสิบหกต่อหนึ่ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ หกสิบหกต่อหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แปดสิบต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แปดสิบต่อหนึ่ง ไบรตัน หนึ่งร้อยต่อหนึ่ง แอสตันวิลล่า ห้าร้อยต่อหนึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งพันห้าร้อยต่อหนึ่ง คริสตัลพาเลซ สองพันต่อหนึ่ง เลสเตอร์ซิตี้ แมนยูแพ้ลิเวอร์พูล อาร์เนอร์ทำการบ้านละเอียดยิบหนุนเทนฮากฝ่าวิกฤต ขอขอบคุณบทความจาก Jackie มีสองประเด็นหลังจากนั่งอ่านข่าวและบทวิเคราะห์เกมแมนยูพบลิเวอร์พูลทางโซเชียลมีเดียจากฝรั่ง หนึ่ง อาร์เนอร์ สล็อตวางแท็กติกและ work สอง บอร์ดบริหารยังหนุนหลังเทนฮาก ข้อแรกจากบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ในรายการซุปเปอร์ซันเดย์ทางช่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษนั้นคือสกายสปอร์ตที่มีรอยขีดและแดเนียลสเตอริดร่วมสัมภาษณ์ผู้จัดการหลังเกมในเชิงแท็กติกที่พอบอกได้แต่อาร์เนอร์ก็บอกเกือบหมดเลยฮ่าฮ่าฮ่าผมสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าอาร์เนอร์วางแผนอย่างไรลิเวอร์พูลจึงเอาชนะแมนยู จากสิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม หนึ่ง แมนยูขึ้น press แบบ สี่ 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 สอง อาร์เนอร์บอกว่าถ้าตั้งรับพวกเขาเล่น man to man หากขึ้น press แดนบนยืนระบบ สี่ สี่ สอง ตัวหน้าคู่ขึ้น press พร้อมปีกสองข้างปรับเป็น สี่ สอง สี่ นั่นหมายความว่ามิดฟิลด์แมนยูเหลือ สอง คน ถ้าแก้ press ออกมาได้จะมีพื้นที่ว่าง กระนั้นแม้ลิเวอร์พูลแก้ press ได้ แต่ก็ไม่ได้ประตูจากจุดนี้ มีโชต้ายิงออกหลังและเทรนต์ยิงเข้าแต่ล้ำหน้า โมซาลาห์ซะก่อน เท่ากับ สามสิบ นาทีแรกเกมยังทรงๆกัน สอง ทีม ไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำทางแท็กติก สอง ลิเวอร์พูลใช้สามมิดฟิลด์ลุยบวกโมและดิอาซค้ำแดนบน อาร์เนอร์วิเคราะห์การขึ้นบอลหรือบิวอัพของแมนยูจนเป็นที่มาของการได้ประตูทั้ง สาม ลูกเลย เมื่อขึ้นเกมปกติฟูลแบ็กสองข้างของพวกเขาจะดันขึ้นมาสูง กาซิมิโร่ลงไปรับบอลเพื่อทำเกมขึ้นมา ผมจึงให้โมซาลาห์และดิอาซยืนค้ำข้างบนแล้วใช้มิดฟิลด์ของเรารอตัดบอล เมื่อทำได้วิ่งทะลุเร็วขึ้นไป เพื่อเล่นกับโมหรือดิอาซซึ่งพร้อมเจอสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่ง หมากนี้คุณต้องการมิดฟิลด์ที่วิ่งไล่ตลอดเวลา ซึ่งผมมี สาม คนในเกมนี้ ถ้าถึงจังหวะต้องแย่งบอลต้องดุดันเพื่อแย่งบอลให้ได้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราชนะแมนยู ลิเวอร์พูลได้ประตูจากการขึ้นบอลของแมนยูแล้วผิดพลาด อย่างที่เห็นในจอเมื่อวานกาซิเมโร่คือแพะรับบาปจริงอยู่ มันคือความผิดพลาดส่วนตัว แต่นั่นเป็นเพราะกาซิเมโร่โดนบีบให้พลาด ทั้งที่การขึ้นบอลที่ทำให้เสียประตูนั้น มาจากการที่แมนยูแก้ press ได้แล้วด้วยซ้ำ แต่ดันไปต่อไกลกว่านั้นไม่ได้สิ เมื่อแก้ press ได้แต่กาซิเมโร่โดนบีบให้จ่ายไปด้านซ้ายคือดาโลซึ่งยืนว่างรอรับบอล โดยระหว่างทางมีไมนูยืนบังทาง เปิดโอกาสให้กราเฟนแบกที่รอจังหวะดักจัดการตัดบอลไม่ให้ถึงดาโล ซึ่งพอทำได้กราเฟนแบกเลี้ยงจี้ไป โดยมีซาร่าวิ่งอ้อมหลังเพื่อทำสองต่อหนึ่งกับมาร์ติเนส จะว่าไปถ้ากาซิเมโร่ไม่รีบร้อนให้ดาโล ซึ่งคงต้องรีบอยู่แล้ว เพราะบอลกำลังได้เปรียบตามแผนขึ้นบอล เทนฮากทางขวามีมาซาอุยว่างอยู่ ขอเพียงแต่เห็นและช้าลงนิดหน่อย ตวัดมาทางมาซาอุย ทะลุโล่งเลย ก็คงไม่เสียประตูจากพื้นที่การจราจรคับข้างทางด้านซ้าย แต่กาซิเมโร่เลือกที่จะฝ่าการจราจรแถวนั้นไป คราวนี้พอเสียบอลการเปลี่ยน transition นั้นเร็วแบ็กสองข้างผีแดงขึ้นไปข้างบนแล้วลงมาไม่ทันแน่นอน จึงโดนลูกแรกจากการวิเคราะห์การขึ้นบอลผีแดงแล้ว อาร์เนอร์นำมาเป็นแท็กติกใช้เล่นงานนั่นเอง ส่วนประตู สองต่อศูนย์ เป็นจังหวะลิเวอร์พูลเสียบอลโดยกราเฟนแบกรับบอลจากโชต้า จังหวะจะพลิกหน้าลายไมนูจิ้มได้กานาโชคืนมาซาอุย ตรงนี้แหละที่มาซาอุยแทงให้กาเซเมโร่เพื่อพาบอลหนีขึ้นมา แต่โดนดิอาซจิ้มบอลได้ก่อนเปลี่ยนเป็นลูกเร็ว พื้นที่ระหว่างลายหลังกาเซเมโร่กับหน้ากองหลังว่างมาก ดิอาซก็เร็วพาไปฝากเล่นกับซาร่าริมเขตโทษ ก่อนได้บอลคืนกลับมายิงเข้าไป สองต่อศูนย์ ลูก สามต่อศูนย์ ก็ไมนูเสียบอลในจังหวะทีมกำลังจะบิวอัพขึ้นมา ทั้ง สาม ลูกไม่ใช่ open play ของลิเวอร์พูลเลย มันเกิดจากการขึ้นบอลของแมนยูแล้วอาร์เนอร์วางแท็กติกรอความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วลงโทษ ซึ่งข้างหน้าจบได้คมมาก ยิงสี่เข้า สอง ลูกอันแตกต่างจากปีที่แล้ว ยิง หกสิบสอง ครั้งได้มาแค่ สอง ลูกจาก สอง เกม โมซาลาห์พูดล่าสุดว่าการเล่นแบบนี้ทำให้เขานึกถึง เจ็ด ปีที่แล้ว ถ้าโมในฐานะนักบอลเล่นกับ สอง โค้ชพูดแบบนี้เท่ากับว่าวิธีการเล่นฟุตบอลคล้ายๆกัน กระนั้นต้องให้เครดิตอาร์เนอร์ สล็อตที่วิเคราะห์การเล่นผีแดง แล้วนำมาใช้ประโยชน์ได้จนได้ชัยชนะ สุดท้ายอาร์เนอร์ชมทีมแมนยูว่าวิ่งมากกว่าซีซั่นที่แล้วด้วยซ้ำ พยายามช่วงชิงจังหวะการเล่น แต่มันแค่ไม่เกิดผลแถมโดนลงโทษอีกต่างหาก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ